酩酊几此生。一壶水烟煮黄昏，一盏酒盏付一人。清风无人问，世间万般尘，与君酌星辰。
십 년만 기다.
เมื่ออยากทำคอนเทนต์ สภาพ เป็นครีเอเตอร์เอง เป็นมือตัดต่อเอง เป็นคนเตรียมอุปกรณ์เอง ว้าย สู้ อันนี้คือถ่าย ถ้ากดก็คือกดที่ปุ่มแดงเหมือนกัน ก็คือกดที่ปุ่มแดง เอากดมาหาหนูก่อนก็ได้ ให้หนูเต้นก่อน พอเสร็จแล้วพอมันฟุ้งปุ๊บ แม่ก็ถ่ายขึ้นข้างบน อ่ะนะ
กดตรงไหนอ่ะ เออ
ถ้าถ้ามันขึ้นตัวเลขคือมันวิ่งแล้ว
มันยังไม่วิ่งเลย เจ๊แม่กดตรงนี้ไป
อันนี้คือวิ่ง อันนี้ดีไหม
ไม่มีไม่มี
มีไหมดูแม่สายลุงเทียบเลยเนี่ย
เออใส่ลุงนี้ในนี้ไม่มี ในในในจอไม่เห็นนั่นมันมืดนะ
ไม่เห็นใส่ลุงอะไรไหนดูดูไหนดู
ไม่ยังมันบันทึกเลย
กดยังกดบันทึกตรงนี้
เอา เนี่ย
ตรงเออสองอันใส่ลุง
เออใส่ลุงแต่ทำไมมันไม่เข้า
ในนี้ไม่ขึ้นใช่ไหมแม่ลงไปข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังนู้น แล้วถ่ายไหม เอาใหม่นะ ถ่ายถ่ายที่หนูก่อนนะ
เออ
ลงหาหนูก่อนแล้วก็
เออ
ขึ้นไป มีไหม
อืม
เห็นไหม
ไม่เห็น
แต่อันนี้ขึ้นนะ
เออแต่นี่ทำไมไม่ขึ้นนะ
ตรงสื่อวิ่งอ่ะ
วิ่งละ
เดี๋ยวนะ เห็นไหม เห็นใส่ลูกไหมข้างล่างนะ
ไม่เป็น
ไป ลงมาข้างล่างอ่ะเห็นไหม
เออ
เห็นใช่ไหม
เออ
โอเค เนี่ยเห็น
ถ่ายต้องรอถ่ายลงล่าง